นายกขอประชาชนคุมใจตัวเองอยู่บ้านให้ได้ หากทำตามมาตรการของรัฐ จะทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อลดลง ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังประชุมกลุ่มย่อยกับหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการด้านต่างๆ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงจากตึกไทยคู่ฟ้า เข้าตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่มาจากหลายภาคส่วน ที่ศูนย์แถลงข่าว ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด โรคติดต่อเชื้อโคโรนา 2019 หรือ สบค ตึกสันติไมตรี ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง โดยก่อนเดินทางกลับ นายกกล่าวว่าได้กำชับมาตรการไปหมดแล้ว โดยให้แต่ละส่วนชี้แจงข้อมูล ผู้สื่อข่าวถามว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน เป็นห่วงและจะมีมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่า ก็ให้ทำตามมาตรการจะได้ลดลง ยังไม่มีอะไรเพิ่ม เมื่อถามย้ำว่าจะมีมาตรการที่เข้มข้นกว่านี้หรือไม่ เพราะบางจังหวัดก็มีมาตรการที่เข้มข้นและปิดพื้นที่ไปแล้ว นายกกล่าวว่าให้คุมใจตัวเองให้ได้แล้วกัน สื่อก็คุมตัวเองด้วย